สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรนี้งวดที่แล้ว ไม่เข้านะครับ ถือว่าผิดนะครับ ทีนี้ เรามาตามต่อในงวดวันที่17มกราคมนะครับที่จะถึงนะครับ ผลการออกรางวัล819 068ข้างล่าง36นะครับ สูตรนี้ผมจะใช้หลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ บวกกันเลยนะครับ6บวก3 6บวก3ก็เป็น9นะครับ วางเลข9ไว้นะครับ9เพิ่มไปอย่างไรแต้มนะครับ9แล้ว10เอาตัวท้ายนะครับ11 12 13หลักสิบบนของเรามีเลข9เลข0เลข1เลข2เลข3นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในงวดวันที่17มกราคมนะครับ ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ